สบายดีสบายดีลูกค้าที่นาหักรถกูทุกคนเนาะวันนี้ครัมีรถมานำอัปเดตใหม่เด้อเป็นรถดีบาโลเนาะปี2000เด้อลูกค้าเด้อปี2000เด้อสภาพเนี่แม่นใหม่สมเอ,อกหักเลยเนาะลูกค้าเนาะแมนใหม่เลยเนาะมาเบิ่งอ้อมคันกันก่อนเนาะวัตถิใหม่สำหรับมาเบิ่งอ้อมคันก่อนเนาะให,ม,ใหม,ม่งามๆเลยลูกค้าเยี่ยมๆเลยคันนี้ ใหม่คนนี้ก็มีแต่ออกห่างลูกค้าสภาพมือสองเทียบเท่ามือหนึ่งเลยลูกค้าใหม่เอี่ยมเอี่ยมเลยจากดีแอร์เย็นลูกค้าเด้อจาก D A R ดีแอร์เย็นเด้อสภาพใหม่ใม่งามไรโบมีบองตีเลยลูกค้าใหม่งามๆเลยเนาะเบื้องอมคันก่อน,นเนาะเดี๋ยวให้เบิ่งส่วนล่างเนาะลูกค้าเนาะส่วนล่างนี่ถือว่าเอี่ยมเลยเนาะ,ะมาขับมาเบิ่งแผ่นโตนก่อนเนาะลูกค้า มาเบิ่งแผ่นโตนเนาะประมาณนี้เนาะแผ่นโตนลูกค่ะปกติทุกอย่างเนาะแผ่นโตนเนาะเพราะว่าบอดดับบรรทุกหนักอยังเกินไปเนาะอ่าเหลนมาเบิ่งกสงล่างบ้านี่ส่งล่างขาดไรลูกค่ะส่งล่างในงันงามเลยยังเหลื่อมยังเอีย่ยมเลยลูกค่ะอ่ะาเบิ่งกสงล่างเนาะมาเบิง่งคันซี่บัดนีด้ค่ะคันซี่แต่ก้นหาหัวด้วยคันซี่เด้อคันซีน่นี่ถือว่ายัางเอี่ยมเลยลูกค่ะ คันซีเนาะคันซีกลางบ่มีบทแปะบ่มีบทจอดนะเนาะลูกค้าเนาะยังเดิมเดิมเลยเดือคันซีเด้อมาเบิ่งเดี๋ยวนะคันซีเนาะคันซียังเดิมเดิมเลยลูกค้าเดิมเดิมจากโครงงานเลยบ่เคยเตะโต๊ะอย่างเลยเนาะเบิ่งคันซีเบิ่งแต่ก้่นหดหัวได้เนาะคันซีนี่ยังเดิมเดิมเลยยังใหม่ๆงามๆเลยลูกค้าผมมีทิติเนาะมาเบิรกขันซีเบิร์กหน่ะเด้อลูกค้าเด้อ สีเบอร์นั้นนี่มาเบิ่งคันสีเบิ่งนี่เนาะยังใหม่ๆเยี่ยมเลยลูกค้ายังผมเคยพัวเปยงเลยเด้อคันสีเนาะยังกเหลื่อมเลยงาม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 ไรลูกค่ะในย้อมหับเลยนี่คันสีเดิมลูกค้าบอ่อจอดบอ่อดำเนาะคันสีเดิมเดิมแผ่นตอกแผ่นโต้เดิมเดิมเลยงามลาย ผมมีบนตาผมมีบนยังเนาะพืชเถาะพืชทั้งเนาะลูกค้าเนาะงามๆเลยเดี๋ยวสิให้มาเบิ่งห้องเครื่องเด้อลูกค้าเด้อห้องเครื่องสวยงามๆเลยห้องเครื่องเนาะมันเบิ่งด้านในก่อนหน่อยนึงอ่าสําหรับด้านในประมาณนี้เด้อลูกค้าเด้อนี่บ่ได้จัดบ่ได้แต่งอีกสังดันในนี่ครับ <c oughs> นี้เปิ้นสิพุน่นก็มีแต่ไปล้างเอาเองลูกค้าข้างในนี่ประมาณนี้เนาะ สะอาดบ่สะอาดกระเบื้องเอาตามนี้เ <g ül> พดานนี่เดิมๆเลยเพยดานนี่ <g ül> เดิมๆจากโครงงานเลยลูกค้าเดิมลูกค้านี่เดิมเดิมขัดลายใหม่ๆงามๆเลยประมาณนี้นี่ด้านในเนาะจักดีแอร์เย็นเด้เอแอร์หนาวจบเลยไปเป็นวัดบน,นในน้ำไม่ขึ้นเลยลูกค้าคันนี้มาเบิง่งงานห้องคับเนาะวันนี้เนาะมาเบิ่งจักห้องคับเนาะลูกค้าวัดสียี่ยม่ใชใหม่สำได้อะ ของรับสภาพมือสองเนาะลูกค้าเนะก็ประมาณนี้เด้อลูกค้าเด้อของรับประมาณนี้เนาะของรับอสิเก่าหรือสิใหม่ก็มาเบิ่งเอาเองเนาะลีนเนี่ยบอยหน่อยบ่อฝดเนาะลีนเนาะโอ้ยบอนซึมเลยลูกค่ะยังงเอี่ยมเลยเทอร์โบยังเงือบเลยเทอร์โบยังเงาๆเงาๆเลยเนาะของรับเนาะ แล้วก็ขัดเลยของรับยังเดิมเดิมเลยบอ่อต่ำบอ่อปีนบอ่อมีบนเป้ห่อบ่อมีบนแม่งลูกคับเดี๋ยวสิมัติดจักรไหเบิ่งได้ลูกค่ะเด้อมาติดจักรค่ะข้าไหเบิ่งจักบาทเนาะเล็กอ่นเล็กกอน มาเบิ graduate, ่งเนอะค่ะมาเบิ่งหองเสื่องลกค้ะจักเงี้ยเลยจักจักงเงียบขับเลยลูกค่้มาเบิ่งเนาะต้วไองเบ่งเลยหรือาเกิ่ไเนาะัมีออกมีอายเลยครือาจักกลอยจักอยรือขขับกันเลยจักร้อยบัว้ออกตัว้อ นั่งใหม่ๆหักเลยเด้อลูกค้าเด้อสนใจติดต่อเลยเนาะอเอาเบอร์ให้ลูกค้าเด้อนั่งเหลือง,งามๆสนใจติดต่อเลยเนาะตามเบอร์อทางเครื่องโพโเด้ออ่าขอบใจหลายลาๆ,ๆลูกค้าขอบใจอะไรนั่งเหลือใหม่ๆเลยลูกค้าเนาะรถอยู่สวรรค์ตเคียนเลลูกค้าเด้อรถอยู่สวรรค์ตเขตเด้อสนใจขับมาเบิ่งตัวจริงได้ขอบใจหลายๆ